สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ P p a Channel ครับ วันนี้มันจะมาแจก เกม Among Us โปรชุดนะครับ เนี่ยครับเนี่ยจบโปรชุดหมดทุกอย่างแล้วครับนี่ ไม่ว่าช่างอันนี้โปรหมดเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักตาหนึ่งครับ แต่งชุดก่อนคริสต์มาส จะเล่นให้ดูสักตาหนึ่งครับ โอเคครับคิดซิว่าวันนี้ผมมาเล่นเกม Among Us นะครับ โอเคเริ่มเลย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ P p a Channel ครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Among Us จริงๆผมก็สวัสดีไปนานแล้วครับ แต่อยากให้คลิปมันเหมือนจริง ผม เลยทำแบบนี้ครับ โอเคครับ มาดูกันครับ ว่าเราจะได้เป็นไหม หรือว่าจะโดนฆ่าตั้งแต่เริ่มเกม ไม่ได้เป็นอะ ไหนดูทัส โอเค ห้องอาวุธ สีฟ้าลงข้างล่างสีเขียว สีฟ้าขึ้นมา ฉัน ปิ้ว แตกหมด ลงไปข้างล่างดูสิ ถ้าเจอสีฟ้าโดดท่อนี่คือใช่เลย ใช่สีฟ้าไหม สีเหลือง สี ส้มลงไปข้างล่าง โอเค สีเหลืองอ๋อสีเขียวตาย เดี๋ยวนะ แวไปก่อน แวไปก่อน แว ไม่ใช่ดิ ไหนที่แปลว่าไอวะ เดี๋ยวเขาโหวตใครกันเนี่ย ใครเนี่ย What เขาโหวตใครกันเนี่ย เขาโหวตเธอย่า เธอย่าก็เป็น impostor โอ้โห เกิน โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับ เดี๋ยวจะทิ้ง link ไว้ด้านล่างให้ ไว้ด้านล่างใต้คลิปให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ